ค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเดิมนะคะพี่ เก้าสิบแปด ร้านนัดพระเครื่องนะจ๊ะพี่ วันนี้นะคะมีพระเครื่องนะคะพี่มาให้พี่เลือกซื้อเช่าหาหลากหลายรายการเลยนะคะพี่จ้ะมาชมชิ้นแรกกันก่อนเลยนะจ๊ะพี่ ชิ้นแรกนะคะพี่หา อ่าเป็น พระสิงห์หนึ่งค่ะพี่หาพระสิงห์หนึ่งนะสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่อาจจะซูมให้พี่เห็นใกล้ๆนะคะจ้ะแป๊บนึงนะจ๊ะพี่ พระสิงห์หนึ่งนะคะพี่ หน้าตักนะคะพี่ขององค์พระอยู่ที่ห้านิ้วที่พี่เห็นเลยนะคะพี่ความสูงขององค์พระนะจ๊ะพี่ จะหลดฐานล่างนะคะพี่อยู่ที่ เก้านิ้วจ้ะพี่จ๋าเก้านิ้วนะคะพี่ตามนี้เลยนะคะพี่นี่หน้าตักห้านิ้วนะสวยงามนะคะพี่ตรงนี้นะจะแปะแผ่นทองแบบนี้นะคะพี่ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะพระสิงห์หนึ่งนะคะพี่นี่สวยคมเลยนะคะพี่สวยงาม หนึ่งพันห้าร้อย นะคะพี่ค่าจัดส่งเราไม่ได้บวกแล้วนะคะพี่ลดให้พี่ไปเป็นโปรโมชั่นนะคะนี่ค่ะตรงนี้จะมีช้างนะคะพี่ช้างถึงสามตัวด้วยกันนะคะพี่ขานี่ค่ะมีช้างนะพระพักหวานฉ่ำเลยพี่นะนี่สวยงามเลยไปขึ้นหิ้งบูชานะคะพี่ขึ้นบ้านใหม่ได้ทั้งนั้นเลย หนึ่งพันห้าร้อย นะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย นะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่หาเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ช้างคู่ค่ะพี่รุ่นช้างคู่เป็นผิวหิ้งนะคะพี่พาได้มาเดิมๆเลย ผิวหิ้งสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ตรงนี้จะมีตาแบบนี้นะคะพี่ค่ะปีสองหกนะคะ จะพี่ช้างคู่นะคะพี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่จ้าใต้ฐานองค์พระนะจ๊ะพี่จะเป็นแบบนี้เป็นของเก่านะคะพี่เป็นเนื้อลมดำนะคะพี่ ด้านข้างจะมีช้างทั้งคู่นะคะพี่จ้ะตรงนี้จะมีจานนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นอะไรพี่ เขาเรียกเรียกอะไรเป็นแบบนี้ค่ะพี่นี่เป็นตาของท่านนะคะช้างคู่จะมีช้างทั้งสองข้างนะคะพี่รุ่นช้างคู่นะคะพี่สวยงามเลยนะคะองค์นี้ หนึ่งพันแปดร้อย นะจ๊ะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย หน้าตักห้านิ้วเช่นกันจ้ะพี่หน้าตักห้านิ้วเช่นกันสูงประมาณเจ็ดนิ้วนะจ๊ะพี่เดี๋ยวนัดวัดขนาดให้อีกทีดีกว่าเนาะจะได้ชัดเจนไปเลยนะจ๊ะ หน้าตักนะจ๊ะพี่หน้าตักขององค์พระนะคะ อยู่ที่ห้านิ้วแบบนี้เลยนะจ๊ะที่พี่เห็นเลยความสูงขององค์หลวงพ่อนะจ๊ะพี่ นี่จ้า วัดให้พี่เห็นเลยอยู่ที่แปดนิ้วจ้ะพี่แปดนิ้วนะตามไม้บรรทัดนะเจ็ดนิ้วครึ่งเจ็ดนิ้วครึ่งจ้ะพี่เจ็ดนิ้วครึ่งนะจ้ะสำหรับ หลวงพ่อ สำหรับนะคะพี่ขาเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ช้างคู่นะคะพี่ขาหลวงพ่อเงินพิมพ์ช้างคู่นะคะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะหลวงพ่อเงินนะคะพี่พิมพ์ช้างคู่นะพี่นะต่อมานะคะพี่ เป็นหุ่นพยนต์นะพี่นะหุ่นพยนต์มีสององค์ด้วยกันนะคะพี่ องค์แรกนะคะพี่ขานี่จ้ะเป็นแบบนี้เลยเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขาสำหรับหุ่นพยนต์นะคะพี่พันสองนะคะพี่ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่สำหรับหุ่นพยนต์นะคะพี่ เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลย หนึ่งพันสองร้อย นะจ๊ะพี่มีสองมีสององค์ด้วยกันนะคะพี่อันองค์ที่หนึ่งนี่องค์ที่สองนะคะพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา จ้ะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะพี่ความสูงอยู่ที่ นี่จ้าความสูงอยู่ที่แปดนิ้วจ้ะพี่แปดนิ้วนะคะพี่ค่ะความสูงอยู่ที่แปดนิ้วนะคะสำหรับหุ่นพยนต์นะคะพี่ความสูงอยู่ที่แปดนิ้วนะคะพี่ต่อมานะคะพี่รายการต่อมานะเรามาชมโปรโมชั่นองค์ละหกร้อยกันนะคะพี่องค์ละหกร้อยเริ่มที่องค์แรกกันก่อนเลยจ้ะพี่ หกร้อยบาทนะคะพี่ค่ะ เป็นปิดตานะคะพี่เป็นพระปิดตานะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ องค์ละหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทนะ องค์ที่หนึ่งนะคะพี่เป็นพระปิดตานะคะหกร้อยบาทนะคะพี่ องค์ที่สองนะคะพี่ขาเป็นนี่จ้ะพี่ เลี่ยมเปิดนะคะพี่นี่จ้า ตรง ตรงห่วงนะคะพี่จะมีชายจีวรนะคะเป็นพระเลี่ยมเปิดนะคะพี่ไม่ทราบเกจินะคะพี่หกร้อยเช่นกันนะคะพี่ขา ต่อมานะคะเป็นหลวงปู่ศุกร์นะคะพี่ หลวงปู่ศุกร์นะคะพี่ขาหลวงปู่ศุกร์ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะพี่เห็นรอยเหล็กจานอยู่นะจ๊ะพี่จ้ะหกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่สำหรับหลวงปู่ศุกร์นะคะหกร้อยบาทเช่นกันนะคะต่อมานะจ๊ะพี่ เป็นพระเลี่ยมเช่นกันจ้ะพี่เลี่ยมเปิดนะคะพี่ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังนะคะพี่ค่ะ ค่ะ หกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะคะต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้ะ หมากเป้งนะคะพี่เนื้อสำริดนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ จ้ะสำหรับหมากเป้งนะคะหกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ค่ะ รายการต่อมานะคะพี่เป็นพระรอดนะคะพี่ นี่จ้ะเก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะพี่ด้านข้างนะคะใต้ฐานองค์พระนะจ๊ะพี่เป็นแบบนี้จ้า สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะหกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่รายการต่อมานะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ด้านข้างนะคะพี่หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทเช่นกัน รายการต่อมานะคะพี่เป็นจอบนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยหกร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ค่ะหกร้อยบาทโปรโมชั่นองค์ละหกร้อยพี่สามารถซื้อจับคู่ได้นะคะลดทันทีเหลือ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ นะคะต่อมานะคะพี่เป็น เบี้ยแก้นะคะพี่ขาเบี้ยแก้ค่ะพี่ ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะพี่เบี้ยแก้เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ หกร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ขาหกร้อยบาทเช่นกันนะสำหรับเบี้ยแก้นะคะพี่ ต่อมาเป็นพระปิดตานะคะพี่ขา พระปิดตาค่ะพี่คะด้านข้างนะคะพี่เป็นเนื้อไม้มงคลนะคะพี่แกะเป็นพระปิดตานะคะพี่มีรอยจานนะคะพี่หลวงพ่อแก้วนะคะพี่ขานี่ค่ะใต้ฐานจะมีตะกรุดแบบนี้นะคะพี่นี่นะคะจากหกร้อยบาทเช่นกันค่ะต่อมาเป็นรายการละเจ็ดร้อยแล้วนะจ๊ะพี่หลวงพ่อไปนะคะพี่ค่ะหลวงพ่อไปนะคะพี่เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะเนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลี่ยมมาแบบนี้นะคะพี่รายการนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะเจ็ดร้อยบาทนะคะจ้ะ <coughs> ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมนี่ค่ะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่สำหรับหลวงพ่อเดิมนะคะจ้ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ด้านหลังนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะต่อมาเป็นพระกิ่งนะคะพี่พระกิ่งไม่ทราบที่เลยนะคะพี่นี่อย่างนี้นะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้า รายการต่อมานะคะพี่เป็นจระเข้นะคะพี่หาเป็นจระเข้นะคะพี่ใส่กรอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่หาพิมพ์ปิดได้เลยนะคะเจ็ดร้อยบาทจ้าต่อมานะคะพี่รายการละเจ็ดร้อยนะอันนี้ไม่ทราบที่เลยจ้ะพี่องค์นี้ไม่ทราบเกจินะจ๊ะน่าเป็นของเก่าเหมือนกับพระอ๋อหลวงพ่อโตพี่หลวงพ่อโตมีคำเขียนบอกนะคะพี่หลวงพ่อโตนะคะพี่หลวงพ่อโตค่ะจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อโตนะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ารายการต่อมานะจ๊ะเป็นแหลมฟ้าผ่านะคะพี่อันนี้เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ขึ้นคอได้เลยแหลมฟ้าผ่านะคะพี่อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะเจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้าจ้าพี่รายการต่อมานะคะเป็นนี่จ้ะพี่เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่เป็นอันปากกานะคะด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมปีศูนย์แปดนะคะพี่นี่เหรียญเก่าๆแบบนี้นะคะแต่เขาใส่ถุงฟิล์มไว้อย่างดีเลยค่ะพี่เหรียญนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่รายการต่อมานะนี่จ้าเป็นเหรียญเก่าเลยพี่ไม่ทราบเกจิเลยนะจ๊ะพี่วัดนกกระจาบพี่วัดนกกระจาบนะคะพี่หลวงพ่อขันหรือเปล่าพี่นะจ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ท่านใดทราบนะคะต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ค่ะหลวงปู่ทวดนะคะพี่ด้านหลังเป็นอาจารย์ทิมนะคะพี่เหรียญกลมนะคะพี่หานี่ค่ะเจ็ดร้อยเช่นกันต่อมาเป็นเหรียญอาจารย์ทิมนะคะพี่เหรียญอาจารย์ทิมนะพี่นะ <coughs> นี่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะคะพี่เจ็ดร้อยจ้าต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่เนื้อสบู่เลือดนะคะพี่ค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะ เจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่ เป็นหลวงปู่บุญนะคะพี่อันนี้องค์นี้ตัดช่อไม่หมดนะพี่นะยังเหลือช่ออยู่นะคะพี่เจ็ดร้อยเช่นกันจ้ะพี่ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ค่ะเจ็ดร้อยบาท จ้าพี่รายการต่อมานะจ๊ะ นี่จ้ะพี่ นี่ หลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ใส่ตลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ จะพี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะรายการนี้นะ ต่อมานะคะพี่ นี่จ้า พระพุทธนะคะพี่ใส่กรอบมาเรียบร้อยเลยขึ้นคอได้เลยนะคะพี่ค่ะ เจ็ดร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะสำหรับพระพุทธนะจ้าพี่ต่อกันเลยนะจ๊ะเมื่อกี้พระพุทธนะพี่เนาะ นี่ องค์นี้นะพี่เนาะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่องค์นี้เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ พระพุทธสวยงามเลยจ้ะพี่ขึ้นคอได้เลยนะพี่เนาะนี่จ้ะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่รายการต่อมานะ นี่จ้ะพี่จ๋า เก่าๆนี่จ้ะพี่นี่ไม่ทราบเกจิเลยเป็นเหรียญเก่ามากเลยนะคะเจ็ดร้อยเช่นกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะ จ้ะ รายการต่อมานะคะพี่จะไปที่เก้าร้อยแล้วนะจ๊ะ อ่าเจ็ดร้อยยังเหลืออยู่หนึ่งรายการพี่เป็นจอบหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จอบหลวงพ่อเงินด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังนะคะพี่ เจ็ดร้อยบาทจ้าสำหรับจอบหลวงพ่อเงินนะต่อไปเราไปรายการละเก้าร้อยนะคะพี่ค่ะมีหลายรายการอยู่จ้ะ เก้าร้อยนะคะพี่ ปั๊มซ้ำนะคะพี่ เก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดเก้าร้อยบาทจ้า เก้าร้อยบาทนะจ๊ะจ้ะ ต่อมานะจ๊ะนี่จ้า เป็นหลวงปู่บุญจ้าเจ้าสัวนะจ๊ะนี่เก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะ เก้าร้อยเช่นกันค่ะพี่เก้าร้อยบาทเช่นกัน นะคะ พระสมเด็จค่ะพี่นี่ นี่ใส่เขาเรียกอะไรพี่ จ้ะพี่เป็นพระสมเด็จนะคะพี่มาพร้อมตลับเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ค่ะ <coughs> จ้ะองค์นี้เก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่เก้าร้อยบาทนะต่อมานะคะพี่ เป็นคุณแม่ชีบุญเรือนค่ะพี่ค่ะพุทโธน้อยนะคะพี่ <coughs> พุทโธน้อยคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เก้าร้อยเช่นกันจ้ะพี่เก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะ ต่อมานะคะพี่ เป็นปิดตาสายใต้ค่ะพี่ค่ะองค์นี้สวยนะพี่นะเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วอ๋อไม่ใช่จ้ะพี่หลวงปู่ทิมหลวงปู่ทิม มี number เป็นเลขสามปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะพี่ใต้ฐานเป็นผงพายนะคะ นี่จ้ะพี่ เก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ มี number เป็นเลขสามนะคะพี่สำหรับหลวงปู่ทิมนะคะเก้าร้อยบาทเช่นกัน แร่บางไผ่จ้ะพี่ ปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ เก้าร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะเก้าร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะพี่เป็นพระเจ้าตากนะคะพี่ พระเจ้าตากนะคะเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะสำหรับพระเจ้าตากนะคะพี่เก้าร้อยเช่นกันค่ะพี่ค่ะเก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะพระเจ้าตากนะคะพี่ จ้ะ ต่อมานะคะพี่ อันนี้ไม่ทราบที่เลยอะจ้ะพี่ ได้มาแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่เก้าร้อยบาทเช่นกันจ้าจ้ะ ต่อมาเป็นหลวงพ่อปานนะคะพี่ หลวงพ่อปานนะคะพี่ ค่ะ เก้าร้อยบาทเช่นกันจ้า หลวงพ่อกวยจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยนะคะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยสำหรับหลวงพ่อกวยนะคะพี่เก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่หลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาเก้าเช่นกัน นี่นะคะพี่เป็นสิงปากจ๋อนะคะพี่ สิงปากเจาะนะคะพี่ขานี่ค่ะ สิงปากเจาะนะคะพี่นี่เก่าๆสวยๆเลยอยู่ที่เก้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ เก้าร้อยบาทนะจ๊ะ รายการต่อมานะจ๊ะพี่ เป็น มีดจ้ะพี่นี่มีดหลวงพ่อกวยนะคะพี่นี่ เก่าๆสวยๆเลยด้ามจับเป็นงานะจ๊ะพี่ด้ามจับเป็นงาช้างนะจ๊ะพี่นี่มีดหลวงพ่อกวยนะคะพี่ค่ะเก่าๆสวยๆเลย ด้ามจับเป็นงาช้างนะคะพี่ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่ค่ะนี่ หนึ่งพันสองร้อยจ้ะพี่หนึ่งพันสองร้อยนะจ๊ะพี่ หลวงพ่อกวยนะคะพี่หนึ่งพันสองร้อยนะคะพี่ค่ะหนึ่งพันสองร้อยบาทนะจ๊ะ จ้ะ นะคะพี่ ยกชุดนะจ๊ะพี่นี่เป็นกระดูกกรามช้างนะคะพี่อันนี้เป็นยกชุดนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมสามห่วงเลยหนึ่งพันสองร้อยเช่นกันจ้ะพี่หนึ่งพันสองร้อยเช่นกัน แล้วก็นี่นะคะพี่อันนี้เป็น เป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่หานี่เป็นงาช้างทั้งหมดนะจ๊ะพี่ด้ามจับแล้วก็ปอกนะจ๊ะพี่ นี่รัดแหนบเงินนะจ๊ะ ชิ้นนี้ สองพันสองร้อย นะจ๊ะพี่ สองพันสองร้อย นะจ๊ะพี่ ต่อมารายการต่อมานะจ๊ะ เป็นสมเด็จวัดระฆังพี่ <coughs> องค์นี้สวยนะพี่ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังนะคะพี่อันนี้จับขอบเงินนะคะ สวยๆเลยจ้ะพี่จับขอบเงินสวยๆเลย องค์นี้นะจ๊ะพี่ สองพันสองร้อย นะจ๊ะองค์ที่หนึ่ง องค์ที่สองนะจ๊ะพี่เดี๋ยวจ้า สองพันสองร้อย เช่นกันวัดระฆังเช่นกัน คนละแบบกันนะพี่นะนี้ขอบเป็นราหูนะนี่จ้ะ เมื่อกี้เป็นลายไทยนะคะพี่นี่ ซูมพี่เห็นชัดๆเลยสวยงามนะคะพี่ สองพันสองร้อย เช่นกันเลยนะจ๊ะพี่ สองพันสองร้อย เช่นกันต่อมารายการต่อมานะเป็นตุ๊กตาวัดพับค่ะพี่หาตุ๊กตาวัดพับนะคะพี่ เช่นกันจ้ะ สองพันสองร้อย เช่นกันนะคะพี่สำหรับตุ๊กตาวัดพับนะ สองพันสองร้อย เช่นกันนะจ๊ะ รายการต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้า ไม่ทราบเกจิเป็นเลี่ยมเงินนะคะพี่ สองพันสองร้อย เช่นกันไม่มั่นใจว่าเป็นหลวงปู่ศุกร์หรือเปล่านะคะพี่หา พี่ท่านใดดูเป็นนะนั้นไม่ทราบจริงค่ะเป็นก็เป็นปิดตาหลวงปู่ศุกร์หรือเปล่าคะพี่ นี่ นะคะพี่หลวงปู่ศุกร์นะ สองพันสองร้อย ไม่มั่นใจนะคะพี่ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่ เป็นหนุมานค่ะพี่ค่ะหนุมานหลวงปู่ฝุ่นนะคะพี่ นี่ใต้ฐานมีรอยเหล็กจานสวยงามเลยสำหรับหนุมานนะคะพี่อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ตัวโตนะพี่นะเป็นเนื้ององา หนึ่งพันแปดร้อย ตามด้วยนี่ค่ะพี่ค่ะนี่ อันนี้ไม่ทราบนะคะพี่อันนี้ไม่ทราบเกจิเลยเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่เป็นงาแกะนะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย เช่นกันนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย เช่นกัน ต่อมานะคะพี่มาชมชิ้นสุดท้ายนะคะพี่ ได้มาแบบนี้ค่ะพี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะ นี่ด้ามจับเป็นแบบนี้นะคะพี่เป็นของเก่าได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่เก่าได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะ เป็นฉงายนะคะพี่เป็นฉงาย ชิ้นนี้นะคะพี่อยู่ที่ สองพันห้าร้อย เป็นฉงายเป็นของหลวงพ่อเดิมเป็นของเก่านะคะพี่ ข้างในพี่ส่องดูนะจะมีละมีเห็นเป็นเส้นๆขึ้นเป็นเลือดๆเลยค่ะพี่นี่เป็นฉงายนะคะพี่นะของช้างนะพี่นะนี่ เขาเรียกว่าฉงายเจ้าของเดิมบอกมาแบบนี้จ้ะพี่ตรงนี้จับขอบสวยงามนะคะพี่ขอบนี้จะเป็นเงินโบราณเก่าๆสวยๆเลยพี่เป็นรูปสิงห์นะคะพี่ค่ะ บ้านๆเลยนะคะเขาทำแล้วก็ให้หลวงพ่อปลุกเสกให้นะคะพี่ สองพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่สำหรับฉงายนะความสูงนะคะความยาวนะคะพี่อยู่ที่เจ็ดนิ้วจ้ะพี่เจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้วนะคะพี่ค่ะเจ็ดนิ้วความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะพี่ แล้วก็รวมทั้งหมดนะจ๊ะทั้งด้ามจับเป็นสิบเอ็ดนิ้วที่พี่เห็นเลยนะคะพี่ สองพันห้าร้อย นะจ๊ะสำหรับฉงายนะคะพี่นี่สวยงามนะจ๊ะพี่ สองพันห้าร้อย สำหรับ อี พี นี้นะคะนัทต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะพี่จนจบนะพี่นะถูกใจพระชิ้นไหนชอบใจพระชิ้นไหนอยากเช่าบูชาองค์ไหนทักหานัทได้เลยนะคะพี่ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่ ไอ ดี ไลน์ สแกนเข้ามาได้นะคะเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรนะคะพี่มีเบอร์เดียวนะคะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า สำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ